รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศในบางรัฐบาลไม่มีนะครับในบางรัฐบาลก็มี
เราก็รู้โจทย์แล้วว่าเรื่องการต่างประเทศของท่านเนี่ย
แต่ไม่บ่อยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ รัฐบาลนี้นั้นมีและนั่นก็คือคุณจักรพงษ์แสงมณี แล้วก็ Voice Politics ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ
หน้าตาเด็กๆเป็นยังไงเนี่ยผมเป็นเด็กที่ กิจกรรม ชอบเล่นกีฬา
ที่เข้ามารับหน้าที่ในบทบาทนี้
นะครับชอบออกไปเจอผู้คน
ในรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสิน
เล่นกีฬาเยอะ
มุมมองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นอย่างไรในเรื่องต่างๆรวมทั้งที่มาที่ไป
นะครับ ที่บ้านก็ สนับสนุนการเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก โชคดีได้อยู่ที่สปอร์ตคลับ ทางคุณพ่อคุณแม่ก็พอเปิดเทอมปุ๊บเนี่ย
ก่อนที่จะได้เข้ามารับตำแหน่งและการบริหารงานในยุคปัจจุบันเจอในสิ่งใดซึ่งท้าทาย
ก็ให้ไปที่สปอร์ตคลับตั้งแต่เช้า เราก็ได้เล่น เราก็ได้ตีกอล์ฟ
บ้างนะครับลองฟังฮะ
เราก็ได้
อันนี้เป็น Voice Politics นะครับงานชิ้นนี้สัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรี
แบดมินตัน สควอช
ช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศจักรพงษ์แสงมณี
ฟุตบอล อ่าก็ก็ก็คืออันไหนที่เล่นได้อยู่ถ้าเกิดเราไปดูจริงๆแล้วกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้มีรัฐมนตรีช่วยมานาน
ครับ
ถูกไหมครับ พอท่านเลือกให้ผมต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็รู้โจทย์แล้วว่าเรื่องการต่างประเทศของท่านเนี่ย ท่านจะ ขยับอย่างเต็มที่แน่นอน ต้องเรียนว่าจริงๆเราทำไปหลายประเทศแล้วนะ อย่างเนี้ยจีน
อา
ใช่ไหมฮะอันนี้กับทางอินเดียเราก็ให้ฟรีวีซ่ากับเขาไปก่อน
อา
ถูกไหมครับอย่างคาซัคสถานเนี่ยตอนนี้เราก็เราก็ที่ผมจะไปเนี่ยอาจจะได้มีการลงนามด้วยว่าถ้าเกิดจะเป็นวีซ่าฟรีด้วยกันทั้งคู่ นะครับ เพราะว่า คาซัคสถานเนี่ย เป็นประเทศที่ ที่ ต้องบอกว่า potential เขาเยอะมาก
อา
นะครับการที่เราเปิดตัว วีซ่าฟรีให้กับเขาเนี่ย ในช่วงปลายปีตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งตอนนั้นเนี่ย มียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับ
ครับ
จากตอนนี้เนี่ยผมว่าหลายแสนคนละที่เข้ามาและกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เป็น spending สูง
อืม
ด้วยเป็นเป็นกลุ่มจ่ายหนัก
จ่ายหนัก อืม
คือผมอะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งผมก็แอบตกใจนิดหนึ่งตอนช่วงก่อนที่จะมารับตำแหน่งนะก็มีการลงพื้นที่กับท่านนายกเศรษฐาไปที่ภูเก็ตผมก็ได้นั่งกับทาง
ครับ
ผู้ประกอบการโรงแรม ปรากฏว่าเขาก็นั่งคุยกันช่วงถ้าเกิดช่วงนั้นคือช่วงกรกฎาก็เป็นช่วง low season เขาก็มานั่งเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยช่วงเนี้ย พวกผมเรียกว่า green season ผมว่าเอ๊ะทำไมเรียก green season เขาบอกเลยว่า เชื่อไหมครับว่าช่วงนี้โรงแรมเขายังขายได้อยู่
อืม
กลุ่มที่เขาขายได้เนี่ยคือกลุ่มแถบเนี้ยพวกคาซัคสถานอุซเบกิสถานแถวๆเนี้ย ผมก็งงว่าทำไม เขาบอกเลยว่า ถ้าปกติแล้วอะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย คนไทยอะไม่เที่ยวกันพอออกมาจากห้องปุ๊บเจอฝนคนไทยกลับเข้าห้อง แต่ถ้าเกิดกลุ่มพวกนี้เจอฝนปุ๊บเนี่ยเดินออกไปวิ่งเลยนะ
วิ่งเข้าใส่
ใช่เพราะประเทศเขาหนาวมาก
อืม
การที่เขาได้ทำอะไรแบบนี้เหมือนผมผมผมเข้าใจความรู้สึกเลยเหมือนเราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
เออแล้วเราไปอยากไปเล่นหิมะเออไปเจอ snow
ไปเจอ snow อย่างเงี้ย เออเหมือนกันครับ
อืม
อืมซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยมา fill gap ตรงนี้ได้พอดี
อืม
กับกับกับช่วง season ของเราถามว่าเชงเก้นที่ทุกคนเขาพูดถึงกันเนี่ย
ใช่ครับคนไทยหวังเชงเก้นครับ
ก็พยายามครับซึ่งเชงเก้นเนี่ยเขามีเป็นรอบๆซึ่งอย่างที่อย่างที่เรียนไปว่าไม่ว่าท่านนายกจะเจอใครที่อยู่ในกลุ่ม อี ยู พูดเรื่อง เอฟ ที เอ แล้ว ท่านว่าการก็จะถามต่อเลยทันทีเรื่องเกี่ยวกับ เชงเก้น ว่าเราจะสามารถจกได้ไหมซึ่งทุกประเทศเขาก็สนับสนุนเราครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดมีการรีวิวรอบต่อไปเขาก็จะบอกเลยว่าก็จะมีประเทศไทยเข้าไปอยู่ ในการรีวิวด้วยเราก็พยายามทำในส่วนนี้นี่ก็คือเป็นเชิงรุกนิดนึงว่าทุกท่านที่ได้พบเจอต่างประเทศเราก็ต้องพูดเรื่องนี้อย่างแรกเลยเราลดค่าใช้จ่ายได้ ให้กับนักท่องเที่ยวของเราเองที่จะไปต่างประเทศในการที่จะไม่ต้อง เสียค่าวีซ่า อย่างที่สองคือ เราไม่ต้องเสียเวลา เราไม่ต้องเสียเวลาไปขอวีซ่าถูกไหมครับถ้าเกิดประเทศพวกนี้เนี่ยเราเราเราฟรีซึ่งกันและกัน บางทีเรานั่งนั่งอยู่เราสามารถที่จะไปได้เลยอย่างประเทศญี่ปุ่น เราก็เห็นชอบมีคนทำคอนเทนต์กันว่าว่าอยู่ดีก็อยากไปญี่ปุ่นอยู่ดีก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วไปได้เลยแต่ถามว่าถ้าเกิดต้องขอวีซ่าเนี่ย ในบางประเทศที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้นะครับเคยจะต้องขอวีซ่าใช้เวลาประมาณสี่สิบวันพาสปอร์ตจะต้องไปอยู่ที่สถานกงสุลเพื่อจะขอวีซ่าเท่ากับว่าสี่สิบวันนั้นเขาก็ไปไหนไม่ได้พอคนเห็นแบบนี้เขาก็ไม่อยากที่จะ เสียเวลาไปขอแล้ว ถูกไหมฮะ เสียเวลาสี่สิบวันแล้วเกิดช่วงสี่สิบวันนี้เขาจะไปไหนทำไง อันเนี้ยเราก็ลดขั้นตอนพวกนี้เพื่อจะให้ประโยชน์